ครับสวัสดีครับรีวิวนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ FM 65 Mitsubishi นะครับ สภาพโดยรวมสวยทีเดียวเลยนะครับ หลักๆเลยก็คือ3เกียร์เดินหน้านะครับ1เกียร์ถอยหลังนะครับ ครับแล้วก็ มี speed ช้าเร็วที่ตัวรถนะครับ speed ช้าเร็วที่ตัวพรวนนะครับ แฮนด์ดีมีบีบเลี้ยวนะครับปรับแฮนด์ได้นะครับ ลูกเล่นครบเลยนะครับจัดเต็มนะครับ เครื่องยนต์ 6.3 แรงม้านะครับMM 65นะครับ เบอร์ใหญ่นะครับ แล้วก็ น่าใช้จริงครับ นะครับแล้วก็ มีโช้คนะครับมีสวิตช์ดับที่ตัวแผงบังคับตรงกลางนะครับ โรตารี่ หมุนช้าปรับวิ่งช้าเร็วได้นะครับ แยกต่างหากจากตัวรถนะครับ ถ้าจริงๆถ้าเราใช้ speed เกียร์นะครับมันก็จะเหมือนกับ6เกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอยหลังนะครับ ครับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับ ว่าประมาณไหนนะครับเวลาใช้งานก็ เราโช้คที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงติดได้เลยนะครับ ได้เลย พอติดเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปคืนโช้คข้างในนี้นะครับ ครับเครื่องนิ่มเลยนะครับ อันนี้ เกียร์ใช้งานได้ปกตินะครับ เราโยกมาทางนี้ก็คือช้านะครับ ทางนี้ก็คือเร็วนะครับ ครับก็คือจริงๆตัวนี้เรียกว่า speed จะเป็น6เกียร์ด้วยซ้ำไปนะครับ ไม่ใช่3เกียร์3เกียร์หลัก2เกียร์ย่อยนะครับ นะครับแล้วก็ ชอบโรตารี่มันมากๆนะครับรุ่นนี้ โรตารี่ดีนะครับ ช้าเร็วได้นะครับถ้าสมมติช้าก่อนแล้วกันนะครับ ช้าก่อนแล้วกันนะครับ นี่ช้านะครับ ถ้าเร็วก็จะเร็วจีนะครับ นี่เร็วนะครับ แล้วก็ อันนี้คือจังหวะ ช้าเร็วของรถนะครับ จะมีช้าเร็วโรตารี่ต่างหากอีกนะครับ พูดง่ายคือลูกเล่นมันเยอะนะครับ อันนี้ช้าเร็วของโรตารี่นะครับ ครับก็เร็วดีครับ เร็วดีครับแล้วก็
จะเป็นที่จริง
โดยรวมก็ น่าใช้งานจริงครับ อันนี้เครื่องแบบไม่ได้เร่งไม่ได้อะไรเลยนะครับ สปีดเกียร์รถก็ น่าใช้ครับ นะครับ โดยรวมหลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงสมาชิกท่านใดสนใจแจ้งได้นะครับสินค้าดีเลยนะครับ ขอบคุณครับ